เอาที่สอง
เดี๋ยวนะใครสร้างที่นอนไว้ตรงนี้นี่กูอยากรู้แล้วนี่
รอนี่
ไอ้บูม
อืม
วิวดีวิวดี
เรืออยู่ในกล่องข้างบ้านแมนบูม
ห้องห้องนี้มีสามคนเลยสัตว์
สร้างแบบโมเดิร์นดีกว่า
สี่
สี่สี่คน
คน
เออ ทุบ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 เฮ้ยไม่เอาอันนี้เอาออกไป
ไปล่องเรือดีกว่าพร้อมยัง
กูไม่มีเนื้อ
ทำไมของกูไม่เวลสองสักทีว่ากูฆ่าไปร้อยอันแล้วเมื่อกี้เนี่ย
บูมมีเนื้อหรือเปล่า เนื้อมีเนื้ออยู่เลยไหมให้บูมสักนิด
นั่นนะก็ก็อยู่ในนั้นนะอ่ะยากเหรออ่ะนี่
ป๋า
เอา <laughs> จะอะไร <laughs> ทำอะไรครับ อ๋อเขาเงียบแล้วเขาเงียบแล้วมีเมล็ดปลูกไหมช่วยปลูกนี่
เฮ้ยอะไรอะนี่เฮ้ยใครดิเฮ้ยไปไปหลีกไปหลีกไป
โอเคโอเคโอเคครับโอเค
ไปไปผมซุ่มอยู่คุณอย่ามาเออ
โอเค มีการซุ่มสร้างบ้านแล้วนะ ไอ้เหี้ยหายไหวกู
เฮ้ย นี่ไอไอเอาหินนี่ออกไงวะ
ซุ่มนึงไปซุ่มไกลๆไปซุ่มตรงนี้เขาก็เห็นเหมือนมึงทำอะไร
เฮ้ยไอเอาหินนี่ออกไงวะพี่เจ้า
ไม่รู้อะ
นนท์ขุดดินเป็นไหม
เป็น
ทำไงวะ
จอบไง
จอบเพื่อนไหนกูมีแต่ทางยาก
แมน
หืม
ผจญภัยด้วยกันไหม
นั่นแหละอันนั้นแหละที่ขวา
กูไปแล้วมีใครไปกูไปแล้วนะ
ที่ขวาไอ้สัตว์
ไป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 ไหนไปไหนไปด้วยไปด้วยเฮ้ยไปด้วยไป
อ๋อโอเค
เหี้ย
ด้วยอู้เรือเรือล่องเรือ
ฟังกูก่อนดิ
เดี๋ยวรอนนท์มาก่อนนนท์ไปด้วยไหม
ไปไหน
ว้า ไปไปแล้วบอกนะ
ไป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 
ใครจะไปบ้าง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
แล้วรถสปาร์ตันมาแล้วสัตว์
โต๊ะครับยังไม่ได้ครบเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่
ขึ้นยังไง
ไปด้วยไปด้วย
ขึ้นตรงนี้ไงขึ้นบันไดไง
โอเคใครจะขับ
ยู
เออ
เออไปด้วย
ขับยังไง
ขับให้มา
แป๊บเดียว
แมนเดี๋ยวแมนขับ
ขับให้มา
แป๊บนึง
เองเดี๋ยวแมนขับเองอ่าให้นนท์ขับ
มึงขับไม่เป็นไอ้สัตว์กูขับเป็น
ไปด้วย แป๊บนึง
มึงอย่าให้นนท์ขับด้วย
อ่า
เบนจะไปด้วยไหมเดน
ไปไปไปเก็บของแป๊บนึง
มามามา เฮ้ยนนท์เราไม่สร้างกล่องไว้หน่อยเหรอความจริงเหมือนเหมือนเหมือน
เฮ้ยโต๊ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยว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 
กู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 เบรกก่อนก็ได้อ่ะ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 มึงให้กูเอออ่ะ
โต๊ะครับก่อน
ผมเก็บของไว้บ้านแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะรัศมีนี่ถึงไหมแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะสร้างนี่ให้
อะไร
สร้างกล่อง จะได้เอาของเก็บไปเผื่อมีของงั้น
เอ้า เฮ้ยไอ ไอที่ครับโต๊ะมันต้องใช้หลังคาด้วยเหรอ
เอาไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่มันไปเองบุกูเบรกไม่ได้ไอ้เหี้ย
ที่ครับ
ต้องแมน
ฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้อะไรอะต้องใช้
กลับไม่ได้เหรอ
ถ้าจะครับโต๊ะอ่ะเบื้อง
หลังคาด้วย
ไม่เป็นไร
ต้นอาจจะต้องทำหลังคาให้มันด้วย
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ตาย ไปแล้ว
เรื่องมากจังเฮ้ยไปไหนอะเราด้วย
เด่นมาเด่นเด่นมาเด่นเร็วเด่นไม่ต้อง
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
ให้มันมาเด่นไม่ต้องให้มันมา
เราด้วย
ไม่ต้องให้มันมาเด่นไม่ต้องให้มันมา
เฮ้ยเราด้วยเดี๋ยวตายไม่เอาไปด้วยไปด้วย
คือท้ายลำคือท้ายลำไปสัตว์คือท้ายลำมีบันไดอยู่
เร็ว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 อุ้ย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 ทำไมเลือดลด
ตายไม่น่าหมด
ขึ้นยังไงอะ
จะจมน้ำจมน้ำจมน้ำ
เฮ้ย ขึ้นยังไงขึ้นยังไงนี่
เอ้ย
กดอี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 ที่ท้ายเรือ
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูตาย
ตายจะตาย
โอ้ยโอ้เกือบตาย
ได้ยินเสียงบุ๊บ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 เด่นมาแล้วเด่นแล้วเด่นเอาอย่าจะตาย
เกือบตาย
เดินขึ้นมาแล้วเดินเรือมันลมมันแรง ต้องรู้ใครยืนอยู่ยืนให้กำลังใจอ่ะ
จะไปล่าของเหรอ จะไปล่าของเหรอ
ใช่
ไปที่ต้นไม้
ถ้าไปล่าไปด้วย
เฮ้ยเราเอาเอา
เอา
อาวุธก็ไม่มีนี่
ไม่ยืนเลย
กูเบรกให้ไปก่อน
กูว่าตายกูว่าตายกูว่าตาย
ไอ้ กูเบรกนะ
กูว่าตาย
กูเบรกนะ กูเลี้ยวหลังก็ได้กูเลี้ยวหลัง
เรือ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 
กูว่าตายกูว่าตาย กูว่าตาย
ไม่ใช่เรดเดทเว้ยวันนี้กูก็ว่ายข้ามเกาะมาแล้ว
โอ
โอเคโอเค้
โอ้
เออ
โคตรโหดโคตรโหด ลงไปไว้ด้วย
บุ๊บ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 
จุ๊บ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 
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมึงดูคนนี้ตายสัตว์คนที่โดนเมื่อกี้
man gadet
เอาดูดูขึ้นเรือไม่ได้
ไป
ยูหูไปเลย
นี่เกาะกันไม่ได้กูเกาะได้คนเดียวนี่คนอื่นเกาะไม่ได้เหรอ
ใช่มาเกาะมาเกาะได้คนเดียว
เกาะ
ไม่ต้องกลัวตก
เนี่ยกูเกาะไก่ชาวสองคน
เดี๋ยวเจอนางเงือก
มันมันมันมีบอสอยู่มันมีบอสนี้อยู่
ไม่ใช่คนละเกม
ไม่มีบอสอยู่มีบอสด้วย
เฮ้ยจับได้นี่จับได้นี่เนี่ยติดกับพี่เชาเลย
ได้จับได้นะ
เนี่ยสิงเข้าไปในพี่เชา
แล้วแล้วเกาะอยู่ไหนกูมองไม่เห็นเกาะดิ
รู้สึกว่าลมมันไปไปไปเนี้ยทางนี้
เออมองไม่เห็นเกาะว่ะ
เกาะนี้ก่อนก็ได้แวะแวะเกาะข้างๆก่อนก็ได้
คืออะไรวะ เออเออ
เอาได้ได้นี่ก็ได้
แล้วจะจะจอดเรือแบบ ซี แอล พี
อืมคนละเกมคนละเกม
นนท์ขับเรือดีพี่ขับวันนี้มั่วไหม
โคตรกาก เฮ้ยมีนกด้วยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กังคกกังคกกังคก
จนจนจน
เดี๋ยวแมนเป็นคนเปิดไฟเอง ตีมันเออเออ
อยากเอาไปเจอไอ้สัตว์กูบอกเลยลงเรือปุ๊บชดใส่เลย้พี่
เออ โอ อืมนี่มันโอ้
เยี่ยมาเยอะยิ่งหาย
นี่มันเล่นเล่นพวกนี่หว่าสวัสดีครับผมแกงขวานซิง
นี่กระโดดซับ
นี่ mark mark เรือไว้ก่อนนะ
เออบางเรือ
แม่งกลับมาเรือหายเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีของไหมไม่มีว่ะ
เฮ้ยทำไมแทงกวางไม่ไม่ขยับเขยื้อนเลย
เฮ้ยกวาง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  ตี
มันเหมือนมันแหลกอะเนี่ยพี่ฟันอยู่นี่
ตี ตีเออเอ้าวาร์ป
หุยหุยหุยตัวเหี้ยเลยตัวเหี้ยเลย
ไหนไหนไหน
ไหนอะ
เต็มเลยข้างหน้ามันล่าอะไรอยู่มันตีกันเองนะข้างหน้า
ไป
ไหนวะ
นั่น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 ตาสีฟ้าตัวตัวกับตัวอะไรไม่รู้อ๋อ
โอ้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 ยอะไรนี่
อ๋อบอสพี่ชาวบอสสามตัวบอสตัวตัวใหญ่
ฆ่ามันฆ่ามัน เดี๋ยว
โอ้ยเหยียดแหมตีหนั้กชิบหาย
โอ
ชาวช่วยที
เอาละ
ฆ่ามัน
กูกลางโล
อู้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 จะตายจะตายอู้อู้อู้เจ็บเจ็บเจ็บ
ฆ่ามัน
เอากูแทงอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยตีอยู่
อ้าวตาย
กูมาก่อน
ช่วยตีอยู่ถอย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  ไม้หักไม้หักไม้หักแล้ว
แหลกเนี่ยตีเหมือนไม่เข้าเลยเมื่อกี้
กูแทงได้ไหมกูฟัน
เอา ไม้หักว่ะใช้ใช้ใช้ไม้นี้แล้วกัน
ไม่เข้ามันจะเข้าได้ยังไงเหยียดแหมของมึงต้องเวลสิป่ะ
อุ้ยไม่ตีแล้วหนีตีแล้วหนีเชื่อแมนเชื่อแมน
เดี๋ยวผมเข้าบ้านให้ครับ
กูจะตายจะตายบูมจะตาย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้โห ที่
กูช่วยแล้วนั้นกูลากมาให้อีกสามตัวนะ
โอ้ ยอุ้ยตายตายตาย
อุ้ยบูมสวยก่อนสวยก่อน
ถอยถอยแมนมึงถอยไอ้สัส
ไอ้แม่ไอ้นนท์ไปเตรียมเลยนนท์
โอ้กูวิ่งไปที่เหลือแล้วโอ้
อุ้ยแม่ง
โห
เลือดสามห้าตีทีเดียวเหลือหนึ่งเลย
โอ้ มึงอย่าได้สัตว์มึงอย่ากัดกูนะอย่ากัดกูนะ
ไปแล้ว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 
แม่เรือหาย
เฮ้ยนี่นี่เรืออยู่นี่เรือนี่นนมาเร็วนี่นี่นี่
แม่ เรือหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิดิ
เร็วเร็วเร็วใครตายเหลือใครบ้างเนี่ยเฮ้ยมันตามกูนนเร็วเร็ว
เดี๋ยวบูมก็ไปยืนอยู่บนหอคอยอยู่คนเดียว
นนเร็วเร็วมันมาเร็ว
เฮ้ยช่วยกูด้วยแมน
ไหนว่าเรืออยู่ไหนวะ
เฮ้ยนนท์มาเร็วโดดมาโดดมานนท์
ล่อกูล่อกูล่อให้แล้วกูล่อให้แล้วกูล่อให้แล้วหนีไปแล้ว
กินมาไปเดี๋ยวไปส่งคนนี้กัน
แป๊บนึงกูโดนไล่
ขึ้นเรือ
เออ
ตามอยู่
ไม่ไหวเวลน้อยอยู่เดี๋ยวค่อยแบบเวลเยอะๆก่อนค่อยว่ากัน
เฮ้ยแมนนี่ มาคนโหดโอ
<laughs> คนโหดไปยืนดูอยู่
้ กูแทงกูแทง
แม่ง
กูแทงกูแทง
<laughs> แข็ง
พอเมื่อกี้เข้าไปปุ๊บปับปุ๊บลุมหลบลุมหลบไอเด็กตายแบบตายเลย
แม่งกูโดนตีทีเดียวแม่งเลือดเหลือหนึ่ง
อยากได้หอกด้วยอ่ะ ได้ดีไหมหอก
หืม
กดเมาส์กลางเป็นอะไรยิน ถ้าหอกอะถ้ากดเมาส์กลางเป็นอะไรอะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบถือหอกอะ
ดีไหม
ถือหอกก่อน
อ๋อ
กูว่าได้กระโดดแทงปะ
โอ้ยปลา
เอาเอา
อะไรวะ เฮ้ย
แล้วเก็บเก็บได้ไหมเก็บได้ไหม
เฮ้ยกูได้กูได้กูได้อยู่ที่กู
มึงแค่ยีมึงแค่เอาไป
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย ออกเวลสองนั่นน่ะ
อ๋อ
โอ้เท่อยู่นะ ทำไมตัวมันอยู่กวนตีนจังวะ
กูแทงกูแทง
เดี๋ยวเรือล่มไอสัตว์เดี๋ยวเรือล่มแป๊บนึงเดี๋ยวเรือล่ม
กูแทง <laughs> ได้ skill มาวะ
เอาไปส่งไปส่งไอ้แม่งก่อนไปเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่เดี๋ยวกูมาใหม่
เฮ้ยตีพี่เชาไม่เข้าอ่ะ อุ้ยอุ้ยยัดเช่โอ้
แทงไง
โอ้ ตีอ่ะตีอ่ะ เหนื่อยพอละ
ขึ้นฟังว่ะ ไอ้แม่นั่งนิ่งแล้วตอนนี้น่าจะนั่งรับแล้ว
แต่ว่ารู้สึกว่า Reaper นี่ farm ยาวๆเลยนะครับ Reaper
เฮ้ย
ซุ่มเงียบอีกแล้ว
โอ้ยนนท์แม่ง
วาง
farm กวางกวางหมดแบบเมื่อเมื่อกี้ครั้งครั้งตอนแรกต้นไม้ไอ้นี่กวางอีก
เกลียดแหมกูลงมากูเจอแต่ไอตัวเอเลี่ยนอ่ะ
ยัง หลังกวางมี
ไม่เจอกวางกับหมูเลยว่ะเด้อ
นนท์ผู้เจริญ
อาหารกูจะหมดแล้ว
นั่งกด control แล้วก็
เอาตรงนั้นกระบองยังแรงกว่ามีดมึงอีกมีกูลองหรือว่าต้องใช้ความชำนาญต้องใช้เรื่อยๆวะ
ต้องใช้เรื่อย
มีเวลนะของทุกอย่างมีเวลมึงไปดูกดดู skill level ไว้
ๆมีดเราไป
ใช่เหรอ
ไป
ยี่สิบ
จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยอ่ะ
อ๋อเออเออใช่ใช่
เลเวลมีดเลเวลหอกเลเวล
มีด
หอก
ธนู
หอกที่แมนโยนให้พี่เชาอ่ะมีเลเวลสองของพี่ยีน
เออ
เราเรามีเลเวลยี่สิบอะ
เฮ้ยนี่ฟันนี้ได้ด้วยวะ ฆ่ามัน โอ้โหโดดโอ้โอ้ยโอ้โหแม่งเลือดลดอย่างไว
อุ้ยแมนโหดจัด
โคตรจัด ก้อนหินนี่เรายังไงพี่เชา
ฮะ
ก้อนหิน
แมนดันแมนดัน
ฟันไหมอะฟัน
แมนดัน
ดันเลย
เนี่ยดันเจี้ยน
ใช่เหรอบูม
เข้าไปเลย
ไม่ใช่แล้ว
เข้าไปเลย
<laughs> ไม่ใช่
เข้าไปแล้วโอ้ทะลุมาเอ้าไหนวะดันตุ้ยเฮ้ย
นู่นนู่นนู่นข้างหลัง
เมื่อกี้มีเสียงงู
ใช่ไหม
ไหนวะ
อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 แทงอยู่แทงอยู่
มันจะเป็นมันจะเป็นขวานที่ปักอยู่บนไม้อ่ะวางอยู่บนพื้นอ่ะ
โอ้โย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 
ยังว่ะ มันคืออะไร
ครับ
สวย
ครับเลยมันคืออุปกรณ์ที่ใช้ทำงานไม้
ผู้ชายนี้ตาเขียวอะ
เฮ้ยไอ้บูมไอ้บูมโดนไอ้บูมโดน
อ๋อที่มันตั้งอยู่ข้างๆโต๊ะนะที่ที่เขามีกันนะ
เออ ที่เราที่เราตั้งไว้ข้างโต๊ะข้างนอกอ่ะเห็นป่ะ
วิ่งวิ่ง
เนี่ยตามมาดูนี่
เยอะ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 
นี่ เนี่ย
มันอยู่หน้าไหนอะ อ๋อเนี่ยนี่
เนี่ย
โอ้โห
เจอแล้ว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 
อุ้ยแรงว่ะ
อันนี้
เอออัปเกรดได้ยัง
สวยวะ
เออ เรื่องสองแล้ว
ไปเร็วไปเร็วโอ้เยอะว่ะ
เออ มันมีมันมีหลายเงื่อนไขแป๊บนึงเดี๋ยวอ่านก่อน
นะครับ
หิมะนั้นไปไม่ได้มันหนาวอ่ะ
หนังหนังหนังกวาง
ไอไอไอ อ๋อที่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 
เดี๋ยวพี่เช้าถอย ฟันฟันทีนึงแล้วก็บล็อกฟันทีนึงแล้วก็บล็อก
ที่ อ๋อนี่นะอันเนี้ยนะเดี๋ยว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 
ใช่ deer hide อ่ะ deer hide
ฟันทีนึงแล้วก็บล็อกอ่ะ
deer hide กับ leather scrap กูขาดทั้งสอง
ได้ได้ได้
โอ้ย
เลย
เราต้องตั้งใกล้ๆกันอ่ะ
โอเคสวย
แต่คุณต้องขยายห้องไอเด่นก่อน
นี่ได้อยู่มันตีแค่ทีเดียวเองไม่เอาได้อยู่
อ๋อ
โอเคโอเค
มันต้องมีสเต็ป
เข้าใจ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 
นี่สบายเลยนี่
อะไรอ่ะพูดถึงอะไรอ่ะ
ขี้ๆเลยนี่
พูดถึงโต๊ะครับเราจะยกเลิกแล้วไปสร้างที่อื่น
อ๋อถ้ายกเลิกไม่ยกเลิกยกเลิกของจะตก
ที่มันกว้าง
ฆ่ามันฆ่ามัน
แต่น่าจะตกไม่ครบอ่ะเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้กูสร้างกำแพงแล้วทุบไปห้าอันนั้น
ฆ่ามัน สวย
เช่าเหมือนมันหนี
กูได้ไม้คืนแค่
อ๋อเป็นไง
อะไรจากมือกูอ่ะ
ห้าอันเอง แต่กูเสียไปเกือบ
ๆอ๋อ
อะไรนะ
ยี่สิบอ่ะ
พอกูถือไฟแล้วมันวิ่งหนี
เออเหมือนมันกลัวไฟนะ
ใช่เหรอไหนลองดูดิ
เออ
เออเออเออ เมื่อกี้มันไปไหนละเหลือไหม
อุ้ยอุ้ยจะตาย
มาถอยมาเช่า
ถอยมาถอยมาถอยมา ไอ้บูมชนก่อนดิ โอ้ยไอ้บูมโดนธนูยิง
อืมแต่มันง้างเลยเมื่อกี้บอกไม่ทัน
อืมโอเคสวยเฮ้ยตรงนี้ก็มี
เอา ลุยหนึ่งสองสาม
สวยครับโอ้โห the best of the Thailand of the kingdom of the mama ครับ เกี่ยวอะไรวะ ขึ้นบันได
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไฟถือดู มันแบบกดคีย์คมเหงเขาอะ
เออ
เออฝากลูกเมียเขาด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่กลัวไฟวะ
ฝากเก็บของกูด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมมันไม่กลัวไฟวะ
เช่ากูเจอดัน
กูน่าจะ จริงเหรอจริงไหม
จริง
ไอ้ยา
เอ้า
เฮีย monster ตก map
เออมันตกแมว อะไรของมันวะ เฮ้ยไฟหมดไฟหมดเวนเวนอุ้ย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 
เดี๋ยวเช้ามึงอยู่ไหนนี่
กูตายบูม
เกือบ
เอา
มันเตอร์ตกแมปว่ะเมื่อกี้เอ้า กูก็ตาย
ก็มีคนตายแน่ๆ
เฮ้ยทำไมมันไม่กลัวไฟวะ
ตายหาหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
บูมก็ตายเหรอ
เหลือกูคนเดียว
อ๋อต้องอ้อม
เอ้า
รอรอเดี๋ยวเขาสร้างประตูให้แป๊บนึง
เอ้าลืม เอ้ามันลืม
กำลังสร้างที่ครับแบบแบบยิ่งใหญ่อยู่เลยกำลังไปทำ
บ้าน
นี่กลับกลับมา
เป็นบ้านอยู่
สวยอยู่นะ
กลับมาที่เดิมเลยเนี่ย
เอาเฮียของไอแมนด้วยว่ะ
เฮ้ยของแมนยามยามกำลังไปเอา
คืนก่อน คืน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 
เออโยนมาโยนมา
ทำอะไรอะ
ทำชุดเวลสาม
เจ็ดโด
ตั้งแคมป์ก่อนแป๊บหนึ่ง
แล้วกูขับอะไรได้บ้างนี่
แล้วบูมไม่มีเรือกลับเหรอ
มี
มี
อ๋อ
กำลังวิ่งกลับ
โอ้ยยีนแบบสร้างแบบสำริดแล้วนี่เป็นเหล็กแล้วเหรอ
กำลังจะ
ตกลงวันนี้ได้อะไรปะไม่มีไม่ได้อะไรเลย
อะไรอะ
วันนี้ก็ไม่ได้อะไรเลย
แล้วมันสนุกปะนะเล่นอะ
เออวันนี้บ่ได้อะไรเลย <laughs> ถือว่าแบบบทเรียนบทเรียนบทเรียนวันนี้ก็พอแค่นี้